สวัสดีครับ วันนี้เรามาลงรายละเอียดกันเรื่องแพลตฟอร์มเครือข่ายตัวใหม่ของ Juniper นะครับ ที่เรียกว่า AI Native Networking Platform เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่า AI เนี่ยมันเปลี่ยนการจัดการเครือข่ายกับประสบการณ์ User ไปได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะปัญหาคลาสสิกเลยที่เราเจอกันบ่อย
ใช่เลยครับ แบบสัญญาณ Wi-Fi เต็มปรี๊ดเลย แต่ทำไมซูมมันกระตุกจัง แสดงว่า AI มันต้องเข้ามาช่วยแล้วล่ะ ยิ่งยุคนี้ทั้งเรื่องแรงกดดันตลาด วิศวกรเครือข่ายก็อาจจะน้อยลง ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น
ถูกต้องค่ะ ซึ่งหัวใจสำคัญที่มาแก้ตรงนี้ก็คือ AIOps ค่ะ AI สำหรับ IT Operations ค่ะ มันเปลี่ยนให้ฝ่าย IT ทำงานเชิงรุกมากขึ้น คือต้องไม่ต้องรอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยตามแก้
อืม คือ proactive ได้เลย
ใช่ค่ะ ป้องกันไว้ก่อน อย่างผลลัพธ์ที่เห็นชัดๆ ก็คือ ติดตั้งเครือข่ายเร็วขึ้นมากๆ แล้วก็ช่วยลด ticket ปัญหาลงได้เยอะมากค่ะ 80-90%เลยก็ว่าได้ค่ะ
ลดไปได้เยอะจริง ๆ ครับ
เพราะว่าเรามองเห็นปัญหาไปถึงระดับ Client หรือผู้ใช้แต่ละคนได้เลย จากการเก็บข้อมูล telemetry แบบ real time
ข้อมูล telemetry นี่คือพวกสถานะการทำงานอุปกรณ์ต่าง ๆ ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะทำให้รู้ insight รู้ root cause ของปัญหาจริง
เข้าใจแล้วครับ งั้นตัวที่มาช่วยตรงนี้หลัก ๆ ก็คือ Marvis ที่เป็นว่า Virtual Network Assistant
ๆ ใช่ค่ะ เหมือนเป็น co-pilot ให้ทีม IT เลย
ครับ เห็นว่าคุยเป็นภาษาคนได้เลยด้วย Conversational Interface ที่มี GenAI
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีส่วนที่น่าทึ่งมากเลยที่เราจะเน้นกันวันนี้คือ Marvis Minis ค่ะ
Marvis Mini
ค่ะ มันคือ Digital Experience Twin
ก็คือเหมือนเรามีฝาแฝดดิจิตอลของเครือข่ายจริงขึ้นมาเลยครับ เอาไว้จำลองการทำงาน แล้วก็ทดสอบ ค้นหาปัญหาต่างๆ ได้ก่อนที่มันจะเกิดผลกระทบกับผู้ใช้งานจริง
โห เจ๋งเลย คือทดสอบในโลกเสมือนก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งมันตอบโจทย์ Experience First ที่คุยกันตอนแรกเลย
มิน่าเหรอครับ Gartner ถึงยกให้เป็น leader ด้าน Wired and Wireless LAN 4 ปีซ้อนเลย
ค่ะ แล้วก็ Indoor Location Services อีก 3 ปีซ้อน
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ ผลลัพธ์ที่ลูกค้าได้ก็น่าจะชัดเจนมาก
ชัดเจนมากค่ะ อย่างลด site visits หรือการต้องส่งคนไปแก้ปัญหาหน้างานเนี่ย ลดได้ถึง 85%
โห ลดไปเยอะมาก
หรือพวกร้านค้าปลีก ลดข้อผิดพลาดเครือข่ายได้กว่า 90%บางทีเพิ่มความเร็วประมวลผลคำสั่งซื้อได้ 300%เลยนะคะ
สุดยอดเลยครับ
ทั้งหมดนี้ก็เพราะ AI อย่าง Marvis แล้วก็ตัว Marvis Mini เนี่ยแหละค่ะ ที่ช่วยทำงานเชิงรุก
ครับ แล้วถ้ามองในแง่ธุรกิจล่ะครับ การลดปัญหาลดเวลาพวกนี้มันช่วยเรื่องต้นทุนได้เยอะไหมครับ
ช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ ถ้าเชื่อมโยงกับภาพรวมธุรกิจนะคะ AI ตรงนี้ช่วยลด OPEX ได้ถึง 60%เลย
60%เลยเลยครับ
ค่ะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในการจัดการ Fault Management หรือข้อผิดพลาดต่างๆ เนี่ย ลดลงชัดเจน เพราะ Marvis Mini มันช่วยหาเจอได้ก่อนไงคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
มันก็แสดงให้เห็นว่า AI ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีสวยๆ แต่ขับเคลื่อนผลลัพธ์ทางธุรกิจจริง
ครับผม นอกจากเรื่องแก้ปัญหา Wi-Fi ลดต้นทุนพวกนี้แล้ว ยังมี use case อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ๆ มีค่ะ อย่างเช่นพวก Secure Branch Access หรือการต่อเชื่อมสาขาให้ปลอดภัยที่ใช้พวก SD-WAN หรือ SASE ค่ะ
อ๋อครับ พวกนั้นก็จัดการง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น
ใช่ค่ะ หรือจะเป็น Indoor Location Services ที่เอาไปใช้ติดตาม Asset หรือสร้าง Engagement กับลูกค้าในพื้นที่ได้
อืม
แล้วก็แน่นอนเรื่องพื้นฐานอย่าง Wired Wireless Access ที่ต้องเสถียรและปลอดภัย อันนี้ก็คือหัวใจหลักอยู่แล้วค่ะ
ฟังดูแล้วแพลตฟอร์ม AI Native ของ Juniper โดยเฉพาะที่มี Marvis กับ Marvis Mini เป็นแกนหลักเนี่ย เหมือนกำลังเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการจัดการเครือข่ายไปเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ทำให้มันใช้ได้หรือ uptime สูง ๆ แต่เป็นการส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่คาดการณ์ได้ วัดผลได้จริง
ใช่ค่ะ พร้อมกับลดภาระลดต้นทุนให้ฝ่าย IT ด้วย
กลายเป็นเครือข่ายที่ proactive จริง ๆ เน้น user experience เป็นศูนย์กลางเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะคะว่า พอ AI อย่าง Marvis Mini มันฝังตัวลึกในโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ในอนาคตข้างหน้า นิยามของประสิทธิภาพเครือข่ายที่เราวัดกัน มันอาจจะเปลี่ยนไปไหม
อ๋อ หมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่แค่ดู uptime อย่างเดียว
ใช่ค่ะ อาจจะกลายเป็นคะแนนประสบการณ์ผู้ใช้หรือ user experience score ที่วัดผลได้จริง แล้วก็จำลองผ่าน Digital Twin เพื่อปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา ก็น่าสนใจนะคะ